สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับ s ไคร b e ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพระวินัยลักขิตครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับวัดเขาลามจังหวัดสงขาราคา150บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพะะ c o m เบอร์โทร0994848787 0994848787ครับ กดติดตาม YouTube ล้านพระคอมเพจล้านพะ com, Facebook, ระคอม Facebook ล้านพระคอมกดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบกวนลูกค้า เช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพระวินัยลักขิตครับเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับวัดเขาลามจังหวัดสงขาราคา150บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม กดติดตามช่องร้านพระคอมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ